สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะพาทำ Google Docs นะคะ พาทำ Google Docs ทำอะไรบ้างอ่าเราทำได้หลายอย่างแล้วนะคะ เราสามารถใช้ Add on to เพื่อสร้างไดอะแกรม ใช้ Zotero ในการสร้างอ้างอิงนะคะ บรรณานุกรม ตรงนี้อาจารย์ได้สอนในวิดีโออื่นๆไปแล้ว เหลือตรงนี้เลยที่เราเอ่อมีเอ่อ tools นะคะ หรือมีอุปกรณ์มากมายที่สามารถนำมาใช้ทำให้การทำเอกสารของเราง่ายขึ้น อันแรก spelling หรือ grammar ตรงนี้นะคะ มันสามารถช่วยเราเช็คคำที่เราพิมพ์ผิดได้นะคะ เราสามารถติ๊กให้มันเพิ่มได้เลยนะคะ ให้มันแสดงคำอัตโนมัติ เช่นเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์พิมพ์ผิด ถูกไหม สมมุติอาจารย์พิมพ์ตรงนี้ละกันนะคะ เห็นไหมนะคะ พิมพ์ผิดให้มันโชว์มันจะขึ้นสีแดงอย่างนี้นะคะ ถ้าเรากดคลิกขวานะ มันจะบอกว่า เอ๊ะ เราอยากพิมพ์คำนี้ใช่ไหมนะคะ เราก็บอกว่าใช่ แล้วมันก็จะแก้ไขให้เราอัตโนมัติ อันนี้คือตัวที่อาจารย์บอกให้เราเพิ่ม grammar spelling grammar ลงไปด้วยนะคะ ให้มันติ๊กถูกซะมันจะได้แสดงให้เราเห็น เวลาเราพิมพ์ผิดมันจะได้แก้ไข ต่อมามันมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า word count เวลาอาจารย์ทำรายงานบางทีเขาจะบอกว่า เออตรงส่วนบทคัดย่อห้ามเกิน ห้าร้อย คำ ถูกไหมคะ เราอยากรู้ว่าของเรามันเกิน ห้าร้อย คำไหม เราก็มาเลือกนะตรงนี้เราก็มาที่ tool ตรงนี้ แล้วก็ time word count นะคะ เห็นไหมคะ word count ตรงนี้มันจะบอก เก้าสิบเก้า คำ คือที่อาจารย์เลือกไว้ เก้าสิบเก้า แต่จากทั้งเอกสารเนี่ย เก้าร้อย กว่าคำ ตัวหนังสือมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมดกี่หน้านะคะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากให้มันแสดงในขณะที่พิมพ์เลยได้ไหม มีนะคะ กดตรงนี้นะ แล้วมันก็จะแสดงข้างล่างตรงนี้ เห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปใช้เมนูเมื่อกี้นี้ทุกครั้ง อ่า เมื่อกี้ทั้งหมดถูกไหม เก้าร้อย กว่า ที่เราเลือกจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อ่า ถ้าเราไม่เลือกมันก็จะแสดงทั้งหมดมาว่า word count มันเท่าไหร่ อันนี้คือเรื่อง word count นะคะ มันมีอย่างอื่นอีกนะคะ ว่าจะให้แนะนำอันอื่น แต่มันมีอันนี้ที่น่าสนใจนะคะ คือ compare document นะคะ compare document คืออะไร คือการเปรียบเทียบเอกสาร อย่างเช่น อาจารย์ตรวจงานนิสิต อาจารย์อยากรู้ว่ามีใคร copy ใครมาหรือเปล่านะ อาจารย์ก็จะใช้ตัวนี้ มันก็จะเอาเอกสารตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับเอกสารอื่น อาจารย์ก็จะมีเอกสารอื่นๆอยู่ สมมุติตรงนี้เนาะ อาจารย์ก็จะเปรียบเทียบเอกสารนี้ละกัน สมมุตินะคะ แล้วก็กด compare นะมันก็จะเช็คทั้งสองเอกสารว่ามันเหมือนหรือต่างกันตรงไหน เช็คเสร็จอ่ะขอดูหน่อยซินะมันก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าสองเอกสารเนี้ยมันไม่เหมือนกันตรงไหนบ้างนะคะอย่างตรงนี้นะคะอ่ะเปิดมาดูเห็นไหมคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะการเปรียบเทียบมาแล้วใช้เวลานิดนึงนะมันยังเปรียบเทียบไม่เสร็จนะคะ มันยังเป็นสีส้มอยู่อ่ะมาแล้ว เห็นไหมคะ ที่มันไม่เหมือนเนี่ยมันจะมีสีแดงเกิดขึ้นนะเขาบอกว่างานนี้นะคะมีตัวการเพิ่มรูปนี้ขึ้นมา มีตรงไหนอีกเลื่อนลงมาอ่ะมีการลบตรงนี้ออกไป มีการเปลี่ยนชื่อนะคะ มีการแก้คำตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันนิดหน่อย มันจะแสดงให้เห็นหมดเลยนะคะว่าที่เหลือนี่คือเหมือนกันหมดเลยนะ ถ้ามันเหมือนกันเยอะโอเค อาจารย์ก็จะตัดสินใจว่าเฮ้ยมันน่าจะลอกกันหรือเปล่า หรือตรงนี้มันอาจจะก๊อปมาจากเว็บตรงไหนหรือเปล่า อันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวช่วยอาจารย์นะคะ แล้วมันก็จะช่วยช่วยเราเหมือนกัน ถ้าเราไปก๊อปเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็ดูหน่อยว่ามันเหมือนเพื่อนเกินไปหรือเปล่านะคะนี่ไม่ได้ชี้ทางนะ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าอาจารย์เองก็มีอุปกรณ์ในการช่วยเวลาอาจารย์ตรวจงานและให้คะแนนนะคะ มันก็จะทำให้พวกเราต้องระวังตัวมากขึ้น อันนี้คือเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ มันมี tool อย่างอื่นอีก ตัวนี้อาจารย์ว่าเราน่าจะชอบนะคะ คือ voice typing บางคนขี้เกียจพิมพ์จ้า เกิดอะไรขึ้น อ่า ตรงนี้นะคะ อาจารย์ไม่อยากพิมพ์อ่ะ ขี้เกียจใช้คีย์บอร์ด อาจารย์ก็มากดที่ tools แล้วก็ voice typing กดปั๊บ แล้วเวลาอาจารย์จะให้มันเริ่มพิมพ์ อาจารย์ก็จะกดตรงนี้นะคะ สมมติ อ่ะ อาจารย์จะเริ่มพิมพ์เนาะ อ่ะ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ อยากเอาเป็นภาษาอะไรก่อน อ่ะ สมมติจะเอาภาษาอังกฤษก่อนละกันนะคะ click to speak เนาะ คลิกปุ๊บ Hi อ่ะ ต้องบอกมันให้ก่อนนะ allow ก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดคลิกแล้วนะ Hi อ่ะ Hi Can you type me a Word mobile application? From now on I will use voice typing. พอหยุดก็กดปุ่มที่ปุ่มเดิมมันก็จะหยุดเห็นไหมคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ เราบอกว่าอาจารย์หนูไม่ค่อยได้ทำรายงานภาษาอังกฤษหรอกค่ะ หนูก็มาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ค่ะ นะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย อ่า มาดูนี่ไง ภาษาไทยอยู่นี่ นะ เป็นภาษาไทยอาจารย์จะพิมพ์ภาษาไทยบ้างนะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องประวัติส่วนตัว เห็นไหมคะ ง่ายไหม อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถใช้งานได้นะคะสำหรับคนขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็ทำบนมือถือก็อาจจะไม่สะดวกในการพิมพ์ก็ใช้ voice over ของมือถือเนี่ยง่ายกว่าอีก คือตรงที่แป้นพิมพ์มันจะมีปุ่มไมโครโฟนอยู่แล้วถูกไหม คุณก็กดไมโครโฟนแล้วมันก็จะพิมพ์ให้คุณอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่อันนี้ใช้บนคอมนะคะ คุณจะมี tool ตัวนี้ที่เรียกว่า voice typing นะ พอกดปุ๊บเมนูอันนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วคุณก็สามารถใช้งานมันได้ อันนี้คือเอ่อ tool ที่คุณน่าจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ มี voice typing มีเปรียบเทียบเอกสารนะคะ มีจำนวนคำเอ่อนะคะ แล้วก็มีเรื่องคำผิดคำถูกนะ อันนี้คือเรื่อง tool ต่างๆที่เราสามารถใช้ได้ใน Google Docs นะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรอีกบอกอาจารย์ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแก้ไขเอ่อหรือทำวิดีโอเพิ่มให้นะคะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ